สวัสดีวันปีใหม่ขอ ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรม
กับเรียนพี่น้องประชาชนทั้ง จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จังหวัดอื่นๆครับช่วงนี้เป็นช่วง จะเข้าเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งที่พวกเรากำลังมองหาก็คือจะหาวิธีการที่จะส่งความสุขไปหาที่คนที่เรารักและเคารพผมอยากจะเชิญชวนครับว่าจังหวัดนครราชสีมาได้จัด สินค้า โอท็อป ที่ หลากหลายทั้งเป็นประเภทอาหารประเภทไม่ใช่อาหารและเป็นของฝากเครื่องประดับต่างๆซึ่ง มีหลากหลายเอาเตรียมไว้ให้พี่น้องนำไปฝากคนที่รักเคารพเป็นการส่งความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างวันนี้ที่อยากจะเรียนพี่ๆน้องๆได้ดูไม่ว่าจะเป็นกระเช้าในเรื่องของฝากเป็นเรื่องของใช้นะครับผลิตภัณฑ์จาก การทอเสื่อไม่ว่าจะเป็นทอเสื่อเป็น ที่รองจานเป็นกล่องกระดาษหรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารจากปึงหมี่เชียงเส้นหมี่จากปักธงชัยหรือจะเป็นของฝากไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมจากปักธงชัยผ้าฝ้ายจากอำเภอสีคิ้วแล้วก็เป็นพวกเครื่องดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นไวน์ต่างๆจาก เขาใหญ่ แล้วก็มีประเภท ยาพื้นบ้านยาสมุนไพรจากวังว่านรวมทั้งกระเป๋าต่างๆจาก คึมมะอุผลิตภัณฑ์คึมมะอุที่บัวลายนะครับข้าวแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นของฝาก เป็นเรียกว่างานฝีมือจากด่านขุนทดเป็นรูปพญานาคสวยงามมากผมคิดว่าหากพี่น้องได้นำสิ่งของเหล่านี้ ไปนอกจากจะเป็นการส่งความสุขให้กับคนที่เรารักเราเคารพแล้วยังเป็นการช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนช่วยเศรษฐกิจพื้นบ้านของเราแล้วก็สามารถนำใบเสร็จไปใช้ร่วมโครงการ ช็อปดีมีคืนของ ทางราชการในการลดหย่อนภาษีได้ด้วยผมคิดว่าปีใหม่นี้อยากเชิญชวนทุกท่านมาเลือกซื้อสินค้าชุมชนที่ทางจังหวัดนครราชสีมาได้จัดจำหน่ายที่หน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะมีการวางจำหน่ายใน ทุกอำเภอของจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็มีจำหน่ายจุดร้านค้าที่เข้าร่วมบริการด้วยนะครับหรือว่าจะติดต่อที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมาในการที่จะเลือกแล้วก็จัดสินค้าต่างๆให้มีความหลากหลายมากกว่านี้มารวมกันก็ได้ครับผมคิดว่าปีใหม่นี้ท่านจะมีความสุขกับสินค้าที่ท่านนำไปมอบให้คนที่ท่านรักและเคารพเพราะว่านอกจากได้ได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพแล้วผมคิดว่ายังเป็นการต่อยอดให้กับเศรษฐกิจฐานรากต่อยอดให้กับพี่น้องที่อยู่ตามชุมชนต่างๆเชิญปีใหม่มาเลือกซื้อสินค้าชุมชนของจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมกันครับ
วันปีใหม่เธอ สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีวันปีใหม่เธอ